ประเทศไทยเข้าสู่ช่วง 72 ชั่วโมงชี้ชะตา สถานการณ์ชายแดนตะวันออกตึงเครียดที่สุดในรอบหลายปี
หน่วยข่าวกรอง รายงานการเคลื่อนไหวผิดปกติหลายจุด ห่างแนวชายแดนไม่ถึงไม่กี่กิโลเมตร สัญญาณจากเรดาร์พบวัตถุบินไม่ทราบฝ่าย เคลื่อนตัวเข้าพื้นที่อย่างมีแบบแผน
ขณะเดียวกัน เครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่แบบ IL-76 ลงจอดกลางดึก สร้างคำถามต่อเจตนาที่แท้จริง
การลงจอดถูกคุมพื้นที่เข้มกว่าปกติ และทำอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
นี่คือจุดร้อนอาเซียนที่ทุกสายตาจับตา ชายแดนอรัญประเทศจอสระแก้ว
ฝ่ายความมั่นคง ยืนยันรักษาอธิปไตยเต็มที่ และพร้อมรับทุกสถานการณ์ ฝั่งตรงข้าม มีขบวนรถเคลื่อนตัวต่อเนื่องตลอดคืน โดยไม่ชี้แจงรายละเอียด
จีนประกาศทักความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อกัมพูชา ท่ามกลางข้อสงสัยจากหลายฝ่าย
แต่สิ่งที่ถูกขนถ่ายกลางป่า คือเวชภัณฑ์ หรืออุปกรณ์ทางทหารกันแน่ ลังไม้ถูกปิดผนึกแน่นหนา ลักษณะไม่เหมือนเสบียงทั่วไป กองทัพไทยวิเคราะห์พิกัดสำคัญหลังจุด มีการเปลี่ยนตำแหน่งแบบผิดปกติภายในไม่กี่ชั่วโมง บรรยากาศเงียบ แต่ไม่ปกติ
Sector Charlie is clear. Maintain speed. Watch for debris on the road. Wind is picking up.
เส้นตายหยุดยิงกำลังใกล้เข้ามา ทุกนาทีมีความหมาย
ขบวนกำลังพลและยุทโธปกรณ์เคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่อง เพิ่มแรงกดดันต่อพื้นที่ปะทะ ฝ่ายไทยใช้โดรนลาดตระเวนเพื่อตรวจแนวหลังของฝ่ายตรงข้ามแบบเรียลไทม์
ทีมข่าวตรวจพบเส้นทางบินจากยุโรปตะวันออก เบี่ยงหลบระบบตรวจจับหลายชั้นก่อนเข้าสู่กัมพูชา
เส้นทางบินอ้อมยาวหลายร้อยกิโลเมตร เพิ่มต้นทุนเวลาและเชื้อเพลิงอย่างผิดปกติ
การขนถ่ายสินค้าอยู่ภายใต้การคุ้มกันเข้มงวด ไม่สอดคล้องกับคำอธิบายด้านมนุษยธรรม
ลังถูกระบุว่าเป็นของอุปโภคบริโภค แต่การรักษาความปลอดภัยกลับเทียบเท่ายุทโธปกรณ์ ผู้เชี่ยวชาญชี้ นี่คือระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกล มีอานุภาพสูง รัศมีคุ้มครองอาจกินพื้นที่หลายสิบกิโลเมตร กระทบสมดุลความมั่นคงภูมิภาค
เที่ยวบินพลเรือนจากจีน ถูกระบุว่าเป็นการส่งมอบสิ่งของจำเป็น
อย่างไรก็ตาม ภาพที่เห็นสะท้อนความไม่สบายใจของผู้เกี่ยวข้อง
ฝ่ายไทยประเมินว่าธรรมนุษยธรรมอาจเป็นเพียงหน้ากากเพื่อหล่อเลี้ยงกำลังและยืดความขัดแย้ง การตัดสินใจต้องอาศัยข้อมูลไม่ใช่คำอธิบายเพียงอย่างเดียว
เสียงเครื่องยนต์ดังต่อเนื่องหลายชั่วโมง
ภาพอินฟราเรดแสดงการลำเลียงยุทโธปกรณ์หนักเข้าสู่ตำแหน่ง
ใครกันแน่ที่กำลังเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์นี้
อธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนคือเส้นแดง กำลังพลเตรียมพร้อมต่อทุกความเป็นไปได้ การเตรียมพร้อมเป็นไปตามแผนป้องกันประเทศ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบก่อนใคร คือประชาชนผู้บริสุทธิ์
สถานการณ์เข้าสู่จุดเปราะบางที่สุด
การอพยพฉุกเฉินเริ่มขึ้นในช่วงค่ำเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสีย ภาพที่สะท้อนความกลัวของผู้เป็นพ่อเมื่อความไม่แน่นอนคุกคามชีวิตลูก
ตรวจพบพิกัดอาวุธพิสัยไกลที่อาจครอบคลุมพื้นที่ลุกเข้ามาหลายกิโลเมตร
รัฐบาลประกาศยกระดับความมั่นคงเป็นระดับสูงสุดเพื่อปกป้องประชาชน
กองทัพอากาศส่งกำลังขึ้นคุ้มครองน่านฟ้า
ขณะนี้คำสั่งหยุดยิงได้สิ้นสุดลงแล้ว
ปืนใหญ่ฝ่ายไทยตอบโต้เพื่อสกัดการคุกคาม
Yes, this is the ambassador. Confirm the current threat level immediately. Do not engage. I am on my way.
ผู้แพ้ที่แท้จริงในทุกความขัดแย้ง คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ หน่วยแพทย์สนามทำงานแข่งกับเวลา ทุกเลยนะครับ ดับ ทุกนาทีมีค่า เบื้องหลังเครื่องแบบ คือหัวใจของคนธรรมดา สัญญาณเตือนจากธรรมชาติ สะท้อนความไม่แน่นอน การยืนหยัดท่ามกลางแรงกดดัน รุ่งเช้ามาพร้อมคำถามที่ยังไร้คำตอบ
ผลลัพธ์ยังไม่ชัดเจนแต่ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว
แรงปะทะชะลอลง แต่ความตึงเครียดยังไม่หายไป
ความหวังยังมีอยู่ แม้จะเปราะบาง
หลังคืนแห่งความตึงเครียด ภาพแรกของเช้าวันใหม่ คือการประเมินความปลอดภัย
ฝั่งตรงข้าม การลำเลียงยังชะงักงันต่อเนื่อง ให้ยัง
ข้อมูลจากภาคสนามชี้ว่าแรงปะทะลดลงแต่ยังต้องเฝ้าระวัง การเฝ้าตรวจตลอด 24 ชั่วโมงยังคงดำเนินต่อไป
ภารกิจด้านมนุษยธรรมยังเป็นความสำคัญลำดับแรก
Ensure the panel is secured before final sign-off. Everything else looks good.
เส้นทางทลายังปลอดภัยภายใต้การดูแลฝั่ง การเจรจาเบื้องหลังดำเนินไปอย่างเปราะบาง ทั้งสองฝ่ายประเมินท่าทีอย่างระมัดระวัง
บางหรือช่องหยดประมาณฟุตเน
คำถามถามเรื่องความรับผิดชอบยังคงค้างคา การเฝ้ายามยังไม่ผ่อนคลาย กิจกรรมทางทหารลดระดับแต่ยังไม่ยุติ ชุมชนพยายามกลับสู่ความปกติ สัญญาณการคลี่คลายเริ่มปรากฏ
สังคมจับตาท่าทีอย่างใกล้ชิด
ชีวิตประจำวันค่อยๆเดินต่อ การคุ้มครองยังดำรงอยู่
จากเหตุการณ์ตลอดหลายวันคำถามเชิงยุทธศาสตร์เริ่มชัดเจนขึ้น
ข้อมูลบ่งชี้ถึงการจัดวางกำลังที่ตั้งใจใส่ยืดสถานการณ์
ในเมืองหลวงกัมพูชาบรรยากาศเริ่มผ่อนคลายแต่ยังไม่ปกติ สวัสดีครับกรุณาเปิดท้ายรถด้วยครับ
ครับไม่มีอะไรต้องสำแดง
อาเซียนจับตาและเรียกร้วนความยับยั้งชั่งใจ
Jas เหตุเหมือนข้าม
กิจกรรมการค้าชะลอลงสะท้อนแรงกดดันทางเศรษฐกิจ
ความพร้อมยังคงอยู่แต่หลีกเลี่ยงการยั่วยุ
สังคมไทยติดตามข่าวด้วยความห่วงใย
The monsoon rains have failed for the third consecutive week, causing severe drought conditions across the region. Food prices are expected to rise.
ความช่วยเหลือเดินหน้าควบคู่การทูต
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ต้องมาก่อน
รัฐบาลยืนยันแนวทางสันติภายใต้การคุ้มครองอธิปไตย
แรงกดดันทางการเมืองยังคงอยู่ การเฝ้าระวังบูรณาการตลอด 24 ชั่วโมง
ความเป็นมืออาชีพ คือเกราะป้องกันความผิดพลาด
สัญญาณการฟื้นฟูเริ่มปรากฏ
บทเรียนจากวิกฤตครั้งนี้กำลังถูกทบทวน
อนาคตของเด็กๆ คือสิ่งที่ต้องปกป้องร่วมกัน
ความสงบเปราะบาง แต่ยังเป็นไปได้
เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย บทสรุปต้องยึดความจริงและผลกระทบต่อผู้คนเป็นศูนย์กลาง
บทเรียนจากหลายชั่วโมงตึงเครียด สะท้อนความเปราะบางของสันติภาพ
It's getting busy early today.
Yes, keep an eye on that group over there.
ฝั่งกัมพูชา ชีวิตเริ่มเดินต่ออย่างระมัดระวัง เสถียรภาพทางทะเลยังคงเป็นหัวใจเศรษฐกิจตะวันออก ความพร้อมถูกคงไว้โดยไม่ยั่วยุ
การทูตยังต้องเดินต่อเพื่อป้องกันการปะทุซ้ำ
มนุษยธรรมไม่ใช่ทางเลือก แรกคือหน้าที่
การเยียวยาต้องเกิดทั้งสองฝั่ง การเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงยังคงจำเป็น ความสงบต้องมาพร้อมความไม่ประมาท
การศึกษาและอนาคตของเด็กคือสิ่งที่ต้องปกป้อง ความปกติเล็กๆ คือสัญญาณของการฟื้นฟู
อาเซียน ย้ำหลักการสันติ และการไม่ใช้ความรุนแรง
สื่อมีหน้าที่ตั้งคำถามควบคู่การรับผิดชอบต่อสังคม
สันติภาพต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง
ความเงียบวันนี้คือโอกาสของวันพรุ่งนี้
การป้องกันที่ยับยั้ง คือการป้องกันที่มีความรับผิดชอบ
ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่ใครได้เปรียบ แต่คือการไม่ให้ประชาชนต้องสูญเสียอีก